วันนี้นะคะเราเลยมีทำเลทองนะคะของคอนโดมิเนียมมือสองมาฝากกัน ไปดูกันนะคะว่าส่วนไหนนะคะที่น่าลงทุนบ้างสำหรับใครที่อยากลงทุนในคอนโดมิเนียมมือสองค่ะ
ฝ่ายวิจัยบริษัท Colliers International ประเทศไทยเผยผลสำรวจเพื่อการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ปี 2559 พบว่าคอนโดมือสองในกรุงเทพมีแนวโน้มเติบโตไม่แพ้คอนโดมือหนึ่ง โดยทำเลคอนโดมือสองที่น่าสนใจอันดับหนึ่งอยู่ที่บริเวณชิดลมอโศก เป็นทำเลที่โครงการที่เปิดตัวใหม่ในช่วงหลังๆ ราคาขายสูงขึ้นทุกปี นักลงทุนจำนวนไม่น้อยจึงสนใจซื้อโครงการที่สร้างเสร็จแล้วมากกว่า เพราะราคาถูกกว่า และสามารถปล่อยเช่าต่อได้ทันที โดยผู้เช่าส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติ ผลสำรวจยังพบว่าทำเลย่านนี้นอกจากอัตราค่าเช่าค่อนข้างสูงแล้ว ผลกำไรส่วนต่างจากราคาหรือ Capital Gain ก็สูงด้วยเช่นกัน อันดับ 2 คือทำเลย่านอโศกทองหล่อเป็นทำเลที่จะมีโครงการคอนโดที่มีราคาขายสูงกว่า 250,000 บาทต่อตารางเมตร เปิดขายหลายโครงการทำให้โครงการเก่าที่สร้างเสร็จแล้วในบริเวณนี้ได้รับความสนใจขึ้นมาทันที เพราะว่าราคาขายในหลายโครงการยังไม่เกิน 200,000 บาทต่อตารางเมตร อันดับ 3 เป็นทำเลแนวรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายที่เปิดให้บริการแล้ว โดยสถานีที่น่าสนใจ คือสถานีตลาดพลูและบางหว้า ปัจจัยที่ทำให้2สถานีนี้โดดเด่นกว่าส่วนต่อขยายฝั่งอ่อนนุชแบริ่ง เป็นเพราะใกล้ชุมชนเก่าแก่ ที่ลูกหลานขยายครอบครัวและอยากอยู่ใกล้บ้านเดิม และในอนาคตจะมีไอคอนสยาม ที่จะช่วยทำให้ย่านฝั่งธนบุรีคึกคัก และช่วยทำให้ทำเลนี้มีความเป็นพรีเมียมมากขึ้นด้วยนอกจากนี้ปัจจุบันราคาขายยังไม่สูงมากนัก แต่การลงทุนคือต้องถือระยะยาว อัตราค่าเช่าและ capital gain ไม่สูงมาก อันดับ 4 คือทำเลเกาะรถไฟฟ้าสายสีเหลืองลาดพร้าวพัฒนาการ แต่ที่น่าสนใจซื้อลงทุนเป็นอย่างมากจะอยู่ช่วงถนนลาดพร้าว ตั้งแต่ซอยภาวนายาวไปจนถึงลาดพร้าว 71 เพราะยังเป็นทำเลที่มีความต้องการที่อยู่อาศัยอีกมาก แต่ไม่ค่อยมีโครงการคอนโดเปิดขายมากนักในช่วงหลายปีที่ผ่านมาอันดับ 5 ทำเลเกาะแนวรถไฟฟ้าสายสีส้มศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรี เพราะเป็นบริเวณที่มีความพร้อมอยู่แล้วในปัจจุบัน ถ้าเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีส้มมีความชัดเจนมากขึ้น และเริ่มลงมือก่อสร้าง จะเป็นอีกทำเลหนึ่งที่น่าสนใจ ทั้งในการลงทุนพัฒนาโครงการคอนโด และการลงทุนเพื่อปล่อยเช่าหรือเก็งกำไรในระยะสั้น Smart Biz เศรษฐกิจติดจอรายงาน